เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคำพีอยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวยเอารวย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 
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยแม่ท่านผู้ชมฮะรายการคัมภีร์ของเราวันนี้
ค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นวันที่ผมเห็นช่างแสงเนี่ยนะครับเต็มห้องส่งเลยฮะ
ค่ะ คือมาทั้งแผนกช่างแสงเลยนะคะวันนี้
ครับ ยกมาหมดเลยฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ไฟฟ้าดับครับไฟฟ้าดับข้างนอกก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ภาพคณะชนีที่เคยดำอยู่แล้ว
ค่ะ
ดำมากหน่อยก็ขออภัยกันนะฮะ
ค่ะเออ
แต่ว่ายังไงก็ได้ตามปกตินะฮะ
วันนี้มีอาชีพมาให้ดูเต็มอิ่มเลยนะคะมีอะไรบ้าง
โอ้ร้านคัมภีร์วิถีรวยของเราไม่ธรรมดาครับเรามีของกินนี่ทางด้านนี้
ค่ะเปิดแล้ว บ้านคุณกินรองเท้าเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของกินอยู่ฝั่งนี้นี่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 ของกินของกิน
เป็นอะไรคะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นอะไร
อ่า
มาเลยมาเลยสวัสดีครับตื่น
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
กันหรือ
ะ
ค่ะ
ยังฮะ
ตื่นแล้วค่ะ
พอเห็นมืดๆนึกว่ายังนอนกันอยู่ไง
ค่ะ
ค่ะตื่นแล้วก็ต้องมากินสิ่งนี้นั่นก็คือ
ครับ
น้ำเต้าหู้อา
น้ำ
ค่ะ
ตีครับ
เต้าหู้
โอ้โห
ค่ะ
นะฮะน้ำเต้าหู้เนี่ยเป็นของที่เราคุ้นเคยมากตอนเช้า
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนเย็น
เดี๋ยวนี้ตอนเย็นเขาขายดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ทานอุ่นๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เออ
เอาตกลงตอนเย็น
ทานเย็นๆนะฮะ
ทานเย็นๆ
ใช่ทานเย็น
แต่เวลาสั่งอาเต๋น้ำเต้าหู้
ๆเอาร้อนๆ
ร้อนร้อน
แต่ทานตอนเย็นนะ
ทานตอนเย็นแหมมันของคู่กันใช่ไหมถ้าเย็นนี่มัน
งงไหม
ค่ะ
จะไม่อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วทำไมคุณรู้ว่าเขาชื่ออาตีอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยชื่อร้านน้ำเต้าหู้อาตีเลยนะ
ร้านติดเบลเลอร์เลยไง
เก่งนะเนี่ย
ร้านติดเบลเลอร์เลยไง
เออร้านอาตีนะคะ
ร้านอาตี
อยู่แถวไหนคะ
อยู่เอกมัยซอย 30ค่ะ
ด้วยเอกมัย 30
มีกี่สาขา
มีสาขาเดียวค่ะ
สาขาเดียวทำเองขาย
ครับ
ค่ะทำเองขายเองค่ะ
เอง
คือความพิเศษของร้านเต้าหู้ร้านนี้นะฮะที่ร้านคัมภีร์วิถีรวยของเราเชิญมาเพราะว่าเขามีความหลากหลายจริงๆนะ
อืม ค่ะ ใช่
มีร้อนแล้วก็มีเย็นอย่างที่ว่าด้วย
ใช่
ค่ะ
นะฮะร้อนนี่เราเห็นอยู่แล้วแต่แบบนี้คือ
อืม
อันนี้จะเป็นไอ้นมสดเย็นเฉาก๊วยนมสด
อืม
นี่จะเป็นไอ้ชาเขียวนมสด โกโก้นมสด
แล้วก็
นี่เป็นเต้าหู้นมสด
เต้าหู้นมสด
เต้าหู้เย็นครับ
แต่ทั้งหมดนี้เป็นแท่งเนี่ยเย็น
เย็นครับ
ค่ะ
วิธีเย็นก็คือเอาน้ำแข็งใส่
น้ำแข็งใส่
ค่ะ
เข้าไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มันมีท่อแล้วถอดได้ไหมถอดให้มาดูได้ไหม
ถอดได้ครับ
ทอดได้ค่ะอ่ะค่ะ
แต่ว่าจริงๆเวลาทานเนี่ยไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่เวลาเสิร์ฟใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
อันนี้ท่อน้ำแข็ง
ครับ
เอาเป็นน้ำแข็งเกล็ดเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
แล้วก็แช่เข้าไป
แช่แล้วมันก็จะเย็นแต่เวลาลูกค้าไปซื้อปุ๊บเนี่ยนะฮะเอาลองสัก
แล้วเวลา ฮะ ขอ
สักแก้วสักแก้วสักแก้วเอามาจริงเลยจริงเลย
ขายเป็นอะไรนะขายเป็นแก้วไม่ใช่เป็นเหยือกใช่ไหม
เป็นแก้วค่ะ
เป็นแก้วครับ
อันนี้แต่ว่าเวลาไปตั้งขายก็คือตั้งแบบเหยือกแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขายแก้วเท่าไหร่ครับแบบเย็นอย่างนี้
อ๋อแล้วแต่ไอ้ถ้าสมมติใส่เครื่องมันก็จะมีเพิ่มเป็น25ถ้าไม่ใส่เครื่องก็ 20 บาทละค่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นเครื่องอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะเครื่องค่ะมี
เครื่องที่เห็น
หลากหลายเลยค่ะ
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้คืออะไรฮะ
ดำๆนี่คือเฉาก๊วย
อันนี้เฉาก๊วยค่ะ
ไม่ใช่คุณรัชนีเนาะดำๆนี่เฉาก๊วย
แหม
ค่ะอันนี้ข้าวบาเล่ค่ะ
แล้วนี่ บาเล่
อันนี้ถั่วแดง
ถั่วแดง
อันนี้สาคูเม็ดใหญ่
สาคู
แล้วก็เม็ดแมงลัก
แมงลักนะฮะ
แปะก๊วยค่ะ
แปะก๊วย
พุทราเชื่อม
พุทรานะฮะแล้วนี่
ค่ะ อันนี้วุ้นค่ะ
วุ้น
แล้วก็ถั่วเขียวซี่
หลากหลายมากๆแล้วนี่อะไร
อันนี้จะเป็นไข่มุกค่ะ
ไข่มุกก็มีนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ไข่มุกไข่มุกอยู่
ไข่มุกดำ
อืม
นี่โอ้โห คือเครื่องเขาเยอะมากนะฮะ
ใส่ได้ทั้งเย็นและก็ร้อนใช่ไหมคะเครื่อง
ค่ะได้ค่ะ
เวลาลูกค้าไปซื้อนี่เครื่องจะใส่อะไรก็ได้
ค่ะอะไร
ให้
กี่อย่าง
ก็ได้ค่ะค่ะ
เลือกเอาเลย ทั้งมา5อย่าง6อย่างได้ไหม
ได้หมดอะค่ะ
ไม่มี limit เหรอ
ไม่มีค่ะแต่จะมีคือราคาคือใส่สองอย่างนี้จะราคาเพิ่มขึ้นแค่นั้นนะคะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
มันมี step ยังไงฮะใส่
ค่ะ ใส่แปะก๊วยกับพุทราจะคิดเพิ่มต่างหากค่ะคือจะเพราะว่าจะแพงกว่าค่ะ
เพราะอะไร เหรอแปะกล้วยกับพุทราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
เอาเลยครับ
ค่ะ
มาแล้วอันนี้ใส่เครื่องป่ะฮะ
อันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องอะค่ะ
ไม่ได้ใส่นี่เป็นนมสด
อ๋อเป็น
เย็น
แก้ว
นมสด
เฉยๆ
เท่าไหร่นะ
ค่ะ 20 บาทเองค่ะ
แก้วละ 20 บาท
20 บาทเป็นนมถั่วเหลือง
ไม่ค่ะเป็น
เป็น
เป็นนมสดเลย
นมสดแท้ๆค่ะ
นมสดเย็นครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นนม
นมสดเย็นอ๋ออันนี้ไม่ใช่เต้าหู้เนาะ
ไม่ใช่ค่ะถ้า
ไม่ใช่ครับเต้าหู้
ครับ
เป็นเต้าหู้จะมี
เป็น
อ๋อเต้าหู้
ต่างหาก
ถุงสุดท้ายนะครับ
อยู่ถังโน้น
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นเรียงใหม่สิอันแรกนี่เหยือกแรกคือนมสด
ค่ะ
อันนี้นมสดอันนี้
นมสดค่ะ
เขียว
ค่ะ
ชาเขียวนมสด
ๆอ่า
โกโก้นมสด
แล้วก็
ครับ
นี่เต้าหู้เย็นครับ
จะเป็นตัวเต้าหู้ค่ะ
อ่า
นี่ อันนี้แบบเย็นมาแบบร้อนที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็นี่ฮะอยู่ในหม้อนี้ครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
กัมพูอย่าไปยืนใกล้ค่ะ
ทำไมฮะ
ร้อน
ไฟไม่มีไม่ร้อนหรอกวันนี้
เอาละ
เต้าหู้
ไหนลองเปิดดูนะคะอ่ะแทนแทนแทนโอ้
ค่ะ
โอ้
ควันกรุ่นกรุ่นอุ่นอุ่นไหมฮะ
ยังร้อนร้อนอยู่ค่ะ
อ๋ออุ่นอุ่น แต่ร้อนมากก็กินไม่ไหว
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาลองตักดูดีกว่า
ไหนลองอย่างร้อนอย่างร้อนหน่อยอย่างร้อนหน่อย
อันนี้จะเอาไว้ไหนดีคะพี่คะ
เดี๋ยวแม่
ฮะ
ฝาหม้อนี่เอาไว้ไหนดีอะคะ จะให้ถือไว้ โอ้แต่ทีมงานไม่ได้บอกให้เอาไว้ไหนอะเอาไว้ไหนดีอะ
ไม่มีที่ไว้ใช่ไหม ฮะ นั่นเอง
เอาไว้ไหนดีอะ
คุณจะมาวางไว้ที่หน้าผมก็แล้วกันวางที่ไหนก็ได้
ไม่มีที่วาง
จะ
เอา
เอาไหนฮะ
ใส่แก้ว
เอาคนขายหาย
เอาเป็นมาเอาเป็นใส่แก้วหรือใส่แก้ว
ที่ใส่ ใส่แก้วใส่แก้ว
ค่ะ
นะ
เอาเวลาขายร้อนๆนี่เราแก้วไม่ใช่เหรอ
ไม่คือปกติที่ร้านคือจะใส่ถ้วยกินนะคะหรือไม่ก็คือจะใส่ถุงอะค่ะ
อ๋อ เอาเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อมันมีแก้วแบบนี้ไม่ใช่เหรอที่เรานี่อย่างนี้ได้ไหม
งั้นมาลองตัก
ขอถ้วยตักได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแล้วอุปกรณ์ตักอยู่ไหนฮะ
ก็นี่แหละค่ะอุปกรณ์ตัก
คือจะใช้แก้วตักเลยค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
อันนี้เหรอตัวตัก
ใช่ค่ะ
เอาใส่ถ้วยก็ได้ไหนไอ้ที่เราขายเวลาขายเราใส่ถ้วยใช่ไหมใส่ถ้วยอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ก็อย่างนี้แหละ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ ค่ะ
ตักเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันมีสองอย่าง
ต้อง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันป่ะ เอ๊ยยังไงวะ โอ้ประทานโทษ โทษนึกว่าอยู่บ้าน นึกว่าอยู่บ้าน
อันนี้ on air อยู่พี่ แหมพี่จะ
เอาไหนมันมีอะไรบ้างอ่ะ
เอาไหนล่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นเต้าหู้งาดำอะค่ะแล้วตรงนี้จะเป็นเต้าหู้ธรรมดา
อ๋อนี่เต้าหู้ งาดำ
เอาพี่ตักขึ้นมาหยดให้น้ำให้คุณผู้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
ชมเห็นหน่อย
อันนี้เต้าหู้งาดำ
งาดำ
ค่ะ
นะฮะ
นี่สีดำนะคะ
นี่ เป็นงาดำ
เนี่ยของดำของดำมีประโยชน์นะ
ราคาเหมือนกันไหมฮะ
ราคาต่างกันค่ะ
ครับอะไรแพงกว่า
เต้าหู้งาดำจะแพงกว่าค่ะ
เพราะอะไรฮะงาหายากเพราะว่าป่าหมดแล้วก็ช้างไม่ค่อยมีเนาะ
ค่ะ
โอ้ย เหนื่อยตักสักที
ครับแล้วผมเอาเต้าหู้แบบที่
ธรรมดาแล้วกัน
ค่ะ
ธรรมดานี่ครับอ่ะ
อ่ะพี่จะกินเย็นหรือ
เสิร์ฟคุณรัชนี
พี่จะกินเย็นหรือกินร้อน
ฮะ
กินเย็นหรือกินร้อน
ช้อนไหม
เย็นนี้กินร้อน
กินร้อน
ก็กินร้อนนี่สิ
อ๋อถ้ากินเย็นก็รออีกสัก
เดี๋ยวใช้ซ้อน
ช้อนอยู่ข้างล่างเนี่ย
2 ชั่วโมง
เหรอตอนนี้
เดี๋ยวก็เย็น
เอาช้อนนะ
มันบ่าย 2 กว่าแล้ว
ใช่อ้าวคุณพี่ไปไหนแล้วแม่ค้าหายอีกแล้ว
ค่ะ
เอาที่หายไปพร้อมกันเลย
เฮ้มันยังไม่เย็นอย่าเพิ่งเข้านอนกัน
<laughs>
มาครับ
เดี๋ยวถามไปด้วยกินไปด้วยนะคะอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างคะพี่เห็นมีหลายหลุมเลย
นี่ ช้อน
จะมีน้ำฟักทองน้ำข้าวโพดแล้วก็มีเต้าหวยน้ำ
อ้าวช้อนครับ
เดี๋ยวนะถ้างั้นจะยัง
ขิง
ใช้ช้อนใช้ช้อนใช้ช้อน
ไม่อิ่ม
ค่ะ
ขอชิมนิดเดียวเพราะว่า
ครับ
ชิมดู
มีอีกหลายน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
แฟนๆรายการมานะฮะถ้าใครอยากจะซื้อวันนี้นะครับมาที่ห้องส่งของรายการของเราเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขาย
เดี๋ยวนะ
ลดราคาพิเศษ
ร้อนนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้นมสดค่ะ
นมสด
ค่ะ
นมสดอันนี้ผมยกไม่ไหวจริงๆนะ
ค่ะ
ครับไม่รู้จะยกยังไงหม้อมันใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟักทองเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูฟักทองก่อนช่วยตักน้ำมันให้ดูได้ไหมคะ
นี่โอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะตักให้เลย
สองมือสองไม้เลย
อันนี้
ร้านเราลูกค้าเยอะวุ่นวายมากเลยตอนนี้ครับ
อันนี้จะเป็นน้ำข้าวโพดอะค่ะ
น้ำข้าวโพด
ค่ะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาดูเท
นี่ค่ะ
นี่น้ำข้าวโพด
ค่ะ
อันนี้น้ำข้าวโพดเลยนะ
นี่น้ำข้าวโพด นี่ค่ะน้ำฟักทอง
เอาตักขึ้นมาเลย
ตกตักขึ้นมาให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ
ปึ๊บนี
มันจะอย่างนี้เลย่นะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหได้สุขภาพมากเลยเนาะอันนี้คือเมนูพิเศษที่เพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากน้ำฟักทองมีอะไรอีกฮะมีน้ำอะไรอีก
มีเต้าหวยน้ำขิง
เต้าหู้น้ำขิง
มีน้ำ
ค่ะ
แล้วก
ขิง
็เต้าหู้ชาเขียวครับ
ค่ะ
เต้าหู้ชาเขียว
ขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยา
ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับพี่
พี่
ร้านอยู่ปากซอยเอกมัย 30 ค่ะ
อยู่เอกมัย 30 ครับ
ปากซอยเอกมัย
เอกมัย
ค่ะหน้าร้านเซเว่นเลยค่ะ
30 เริ่มขายประมาณกี่โมง
อ๋อประมาณบ่าย 3 โมง 3 โมงครึ่งนี่แหละค่ะ
3 โมงบ่าย
ค่ะ
3เอาขายตอนเย็นเหรอไม่ได้ขายตอนเช้าเหรอ
ค่ะใช่ <laughs> ขายตอนเย็นค่ะ
ขายอยู่
เอาเหรอขายเย็นขายไปถึงกี่โมงฮะ
ค่ะ ขายถึงประมาณ4 ทุ่มค่ะ 4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่ม รวยแล้วเลิกเลยพอ4 ทุ่มนี่รวยเอานี่เขาขายไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมวันหนึ่งนี่โอ้โหยอดขายถล่มทลายเลยนะนี่ขายหมดทุกอย่างเลยแล้วแถมมีนี่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ขนมปังสังขยา นี่อ่ะ
โอ้ร้านใหญ่มากเลยเนาะโอ
ให้คุณจิ้มนี่
้ครับ มีของชอบมากเลย
ค่ะ ถามนิดนึงว่าลงทุนทำร้านแบบนี้ค่ะมันใช้เงินเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ พูดถึงเยอะเยอะเหมือนกัน
หลักกี่
หลักหลักแสนค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
มัน
มันหมดไปกับ
เพราะ
ไปหมดกับอะไร
อะไรฮะ
ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะแพงอะค่ะ
บ้างคะ
พวกอุปกรณ์นี่อลูมิเนียมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอุปกรณ์จะแพงแล้วก็คือมัน
อลูมิเนียมครับ
จะเครื่องอะไรพวกนี้ก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเครื่องทำน้ำอะไรพวกนี้ล่ะคะใช้เครื่อง
อืม
ใช้เครื่องก็มีเครื่องปั่นถั่วอะไรแล้วก็เครื่อง ปั่นฟักทองอะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะ
ครับ
มันแยกกันเหรอคะ
ใช่ค่ะมันแยกกันนะคะ
ใช้
อืม
มันก็เลย
เครื่องปั่นหมดเลย
ค่ะใช่
นี่เราขายน้ำเต้าหู้แล้วก็
ค่ะ
น้ำเพื่อนๆเขาเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
อืม
5 ปีย่างปีที่ 6แล้วค่ะ
5 ปี
อืม
ครับ
ค่ะ
ดีขึ้นตลอดไหมฮะ
ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่า
เอาอย่างนี้ตรงๆเลย
ค่ะ
รวยไหมอาชีพนี้รวยไหม
อาชีพนี้เหรอคะ
เอาจริงๆเลยนะพี่
พูดถึงก็อยู่ได้นะคะ
เหรอ
ค่ะ
กำไรเหลือสักกี่พันกี่หมื่นได้
อยู่ได้
ก็อยู่ที่ยอดขายอะค่ะแต่
เฉลี่ยก็ได้ค่ะเป็น
เฉลี่ย ค่ะวัน
ครับ
ไอเดียให้คุณผู้ชม
ละพัน วันละพันนะคะ
ครับ
เฉลี่ยวันละพันเป็น
ได้อะ
คือ
ค่ะ
อย่างน้อย
ปัจจุบันเนี่ยขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เลี้ยงลูกตั้งกี่คนแล้วครับ
เลี้ยงลูกสองคนค่ะ
สองคน
อ๋อ2 คน
ค่ะเลี้ยงลูกสองคนแล้วก็มีพ่อแม่ด้วยแล้ว
โอ
เลี้ยงได้ทั้ง
้
ก็ส่งน้องเรียน
ครอบครัวนะ
อ่า
ด้วยค่ะ
สูตรการต้มน้ำเต้าหู้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมครับว่า เอาแบบเข้าใจง่ายๆทำยังไง
ค่ะ
อ่า
เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะทำเป็นบ้าง
อยากทำเป็น จริงๆอยากทำเป็นมาก
คือจริงๆคือทำอะไรก็ตามมันอยู่ที่แบบความเอาใจใส่อะค่ะ
ค่ะ
เวลาเราทำอะไรคือทำน้ำเต้าหู้คือ
ครับ
ต้องเวลาปั่นหรือว่าเวลาจะ คัดถั่วมาต้องคัดถั่วอย่างดีแล้วก็เวลาปั่นเวลา
อืม
ถั่วนี่ใช้ถั่วอะไรคะ
ใช้ถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองอย่างดี
ค่ะ
อ๋อครับ
มันกิโลเท่าไหร่แล้วคะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้อยู่ที่35 บาทค่ะ
โลละ 35 แล้วเอามาทำยังไงฮะ
เราหม้อหนึ่งเนี่ยใช้สักกี่กิโลอะ
อืม อันนี้ประมาณ2 กิโลหรือว่าประมาณ 2 กิโล
เออ
2 กิโลก็ประมาณ
3 กิโลค่ะ
ครับ
70 บาทเนาะ
เออ
วิธีการค่ะ
แล้วมาต้มยังไงฮะ
อ๋อเดี๋ยว ก็แช่ถั่วค่ะแช่ถั่วประมาณ4
ค่ะ
ถึง 6 ชั่วโมงแล้วก็เอาตัว
ค่ะ
อ่า
ถั่วเนี้ยมาปั่นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปั่นแล้วก็กรอง
พอปั่นแล้วกรอง
ค่ะกรองแล้วกรองคือ ความอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตัวตอนที่เรากรองค่ะ
กรองด้วย
เหรอฮะ
ค่ะ
อะไรคะผ้าขาว
ก็คือใช่ค่ะ
ผ้าขาวบาง
เหรอแล้วเราเอาน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตัวกากถั่วล่ะ
กากถั่วก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าคือกรองเรากรองจะอร่อยไม่อร่อยคือความเข้มข้น
อ๋อ
อืมใช่บางเจ้าใส่น้ำเข้าไปเยอะเลยมันก็เลยจืด
ใช่ ค่ะใช่
อ๋อจริงๆ
ใส่น้ำถ้าใส่น้ำเยอะมันจะจืดมันจะจางมันจะไม่อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ มันต้องมีสัดส่วนของมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ควรจะใส่น้ำเท่าไหร่ดีถึงจะอร่อยคะถั่ว2 กิโลเนี่ย
ถั่ว2 กิโลเหรอคะคือจะใช้ประมาณคือถั่ว1 กิโลอ่ะจะใช้น้ำประมาณ5
อืม
ลิตรเอ้ยไม่ใช่5 ลิตรสิ
อืม
ประมาณ6ค่ะ
6
ครับ
ค่ะ 5 6เนี่ยค่ะ
ลิตร
ประมาณนั้น
ค่ะ
2 กิโลก็12
นะฮะ
ลิตรประมาณ
ค่ะ
อืม
นี้นะคะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะใส่เกลือใส่อะไรไหม
ก็ใส่ไม่ค่ะใส่ใบเตยค่ะ
ใบเตย
นี่ให้หอมนะใบ
ค่ะ
ตัวที่
ใบ
เตย
ทำให้หอม
ค่ะใบเตยจะดับกลิ่นแล้วก็ทำให้หอม
ใส่ไปในขั้นตอนไหนคะตอนต้มหรือว่าตอนไหน
อืม
คือของตัวเองนี่จะใส่ไปตอนที่โม่เลยค่ะ
โอ้ไม่
อ๋อ
ค่ะ
อาจจะสูตรไม่เหมือนกันแต่ละ
ต้มน้ำใบ
ค่ะ
คน
ต้มเอาเฉพาะน้ำใช่ไหมคะต้มเอาเฉพาะน้ำหรือเอาใบ
เอาใบอะค่ะเอาใบคือไปปั่นรวมกับตอนที่
เอาใบ สดเนี่ยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะหั่นใบแล้วก็ปั่น
ครับ อืม
รวมไปเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คุณพี่เป็นคนทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่า คุณพี่เป็นคนขายใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ไม่ช่วยกันเลยค่ะ
ที่ซื้อ
อ๋อช่วยกัน
ช่วยกันแต่
ค่ะ
คนละไม้คนละมือ
หน้าตาเหมือนกันมากเลยอ่ะเดินหน้ามานิดนึงได้ไหมคะอย่าไปบังข้างหลังค่ะ
ครับ ฮะ
มองไม่เห็น
เวลายุคสมัยนี้เราต้องเอาผู้หญิงเป็นเท้าหน้านะครับเป็นช้างเท้าหน้า
ค่ะ ทำไมคะ
ฮะ
เอาไว้ยันเท้าหลังหรือยังไง
เออใช่ใช่ใช่แหมคุณก็พูดเกินไปใครจะใจร้ายขนาดนั้นเล่า
แหม ค่ะ เอาวันนี้เปิดแล้วนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆอยากจะทานอุ่นๆนะคะซื้อกลับบ้านก็ไม่เสียใช่ไหมคะอยู่
ครับ
ค่ะไม่ค่ะ
ได้ 2 ทุ่มก็ยังอยู่ได้
หรือถ้าจะโทรศัพท์มาปรึกษาหารือเรื่องการทำน้ำเต้าหู้แล้วก็น้ำอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้คำปรึกษาได้
ค่ะ
ได้นะคะ
นะเป็น
ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ประสบการณ์ที่ดีนะครับ
ค่ะ
อ่ะพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าไปมีของสวยๆงามๆอยู่ทางโน้นแป๊บเดียวครับ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 